สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเกตุซึ่งลักษณะของพระเกตุนั้นจะมีมากมายหลายความเชื่อหลายคติครับซึ่งในคติไทยนั้นพระเกตุจะเป็นเทพบุรุษมีกายสีทองมีสองกรทรงพระขรรค์เป็นอาวุธสวมมงกุฎยอดชัยสวมอาภรณ์สีทองทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและแก้วโกเมนพระเกตุนั้นจะทรงพญานาคเป็นพาหนะครับในคติอินดูนั้นพระเกตุเป็นเทพอสูรมีกายสีส้มดำดอกทองกวาวกายใหญ่มีเศียรใหญ่ในตาสีแดงเลือดบางก็ว่าพระเกตุนั้นมีสีน้ำตาลมีสี่กรทรงธงคทาดาบโล่สวมมงกุฎทองคำมีรัศมีสีแดงสวมอาภรณ์สีทองและสีแดงทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและแก้วโกเมนพระเกตุนั้นจะทรงพระอินทร์เป็นพาหะบางก็วาดพระเกตุเป็นครึ่งอสูรครึ่งนาคบางก็วาดพระเกตุเป็นครึ่งอสูรแต่ว่าไม่มีหัวครับพระเกตุนั้นยังมีนามอื่นๆอีกอาทิเช่นพระโคระพระสถูลศิระพระพระทวชากิจพระมหาพีติกรและอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งพระเกตุนั้นเป็นเทพนพเคราะห์ที่มีเลขเก้าเป็นเลขประจำตัวและมีศรัทธาในพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารโดยลักษณะเด่นของพระองค์คือ หนึ่ง พระเกตุนั้นเป็นเทพนพเคราะห์องค์เดียวที่ไม่มีวันสถิตแต่มนุษย์จะถือเอาวันที่มีดาวหางมาเป็นวันของพระองค์อันเป็นเหตุให้พระองค์นั้นเป็นเทพแห่งดาวหางและคอยคุ้มครองผู้ที่เกิดในช่วงเวลาที่มีดาวหางครับ สอง พระเกตุนั้นมีถิ่นกำเนิดมาจากการสังหารเพราะท่านนั้นเกิดจากเจตนารมณ์ของพระนารายณ์ที่ต้องการสังหารพระราหูแต่กลับกลายเป็นทำให้ท่านนั้นได้เกิดขึ้นจากท่อนหางของพระราหูที่ได้รับพลังจากน้ำอมฤตครับสาม พระเกตุนั้นท่านเป็นเทพนพเคราะห์ที่มีพลังแห่งปาฏิหาริย์จึงสามารถคุ้มครองคนได้หมดทุกคนโดยไม่สนว่าคนคนนั้นจะเกิดวันอะไรซึ่งพระองค์จะคอยรับหน้าที่ในการคุ้มครองผู้คนที่มีชะตาโคจรมาตกในภูมิตรงกลางอันไม่มีเทพองค์อื่นคุ้มครองครับ สี่ พระเกตุนั้นเป็นพลังแห่งปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ท่านจึงสามารถทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ซึ่งท่านนั้นจะมีชื่อเล่นว่า เทพยดาบังเอิญ ห้า พระเกตุนั้นมีพลังแห่งปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ทำให้ท่านมีพลังที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าเทพนพเคราะห์อันเป็นดาวเคราะห์ทั้งหลายครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือท่านนั้นจะด้อยกว่าเพียงแค่พระอาทิตย์เท่านั้นแต่ในทางกลับกันท่านนั้นก็ไม่มีจุดอ่อนแบบพระอาทิตย์ครับคือไม่แพ้พระราหูและไม่มีเงื่อนไขในการสถิตรักษา โดยกำเนิดของพระเกตุนั้นมีเหตุมาจากการที่พระอินทร์และเหล่าเทพต้องคำสาปของฤาษีทุรวาสจนหมดสิ้นเรี่ยวแรง ไม่อาจรบกับพวกอสูรได้ จึงต้องมีการชักนาคดึกดำบรรพ์กวนเกษียรสมุทรเพื่อทำน้ำอมฤตมาให้เหล่าเทพนั้นได้ดื่มกินเพื่อที่จะไม่มีวันตาย และแก้คำสาปของฤาษีทุรวาสไปพร้อมๆกัน ซึ่งในขณะนั้นครับเหล่าเทพทั้งหลายก็ต้องฤทธิ์คำสาปของฤาษีทุรวาสอยู่ จึงไม่มีแรงพอที่จะกวนเกษียรสมุทรโดยลำพังอย่างแน่นอน จึงได้ออกอุบายไปตกลงกับเหล่าอสูรว่าหากพวกอสูรมาช่วยกวน หรือว่าทำพิธีชักนาคดึกดำบรรพ์แล้ว พวกตนจะแบ่งน้ำอมฤตให้ และเหล่าเทพนั้นก็ได้ใช้อุบายอันแยบยลเอาเปรียบและตัดกำลังเหล่าอสูรมากมายครับ จนทำให้อสูรนั้นชักนาคอยู่ข้างหัว เพราะเมื่อพญานาคนั้นรู้สึกหงุดหงิดที่ถูกเทพและอสูรดึงหัวดึงหางนานเกินไป ก็จะพ่นพิษออกมาใส่เหล่าอสูรที่อยู่ข้างหัว ทำให้พวกอสูรต้องพิษพญานาคจนหมดแรงและล้มป่วยไปตามๆกัน มีเพียงพระราหูเท่านั้นที่มองแผนการอันแยบยลของเหล่าเทพออก จึงได้แปลงกายเป็นเทวดามาช่วยชักนาคอยู่ฝั่งเดียวกับเหล่าเทพ และเมื่อเหล่าเทพฉวยโอกาสที่เหล่าอสูรนั้นกำลังหมดแรงเพราะว่าพิษของพญานาคก็ชิงดื่มน้ำอมฤตก่อน พระราหูก็ได้ไปร่วมดื่มน้ำอมฤตด้วย แต่ก็ถูกพระจันทร์กับพระอาทิตย์นั้นจับได้ว่าไม่ใช่เทพโดยแท้จริง เทพทั้งสองจึงได้ไปฟ้องพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงรีบคว้างจักรมาสังหารพระราหูทันที เพราะไม่ต้องการให้มีอสูรที่เป็นอมตะเกิดขึ้น แต่ก็สายเกินไปเสียแล้วครับ เพราะว่าน้ำอมฤตนั้นได้ถูกดื่มเป็นที่เรียบร้อยแก่พระราหู จนถึงแม้จักรของพระนารายณ์จะตัดร่างของพระราหูขาดออกเป็นสองท่อน ก็มิอาจทำอันตรายพระราหูได้ พระราหูก็ยังไม่ตายครับ และร่างกายท่อนล่างของพระราหูที่ขาดออกก็ได้ถือกำเนิดมาเป็นเทพบุตรองค์ใหม่ นั่นก็คือพระเกตุนั่นเอง และนับจากนั้นมาพระราหูก็ผูกใจเจ็บกับพระจันทร์และพระอาทิตย์เรื่อยมา เป็นต้นเหตุให้ตนนั้นมีกายเหลือเพียงครึ่งท่อน และเมื่อพบพระจันทร์หรือพระอาทิตย์ตอนไหนก็จะจับอมบ้าง หรือว่าจับมาหนีบรักแร้บ้าง จนทำให้เกิดเป็นสุริยคราสและจันทรคราสตราบจนทุกวันนี้ครับ ส่วนพระเกตุนั้นที่ได้ถือกำเนิดใหม่ก็ได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในเทพนพเคราะห์คอยคุ้มครองผู้คนทั้งหลายและคอยมอบปาฏิหาริย์อันไม่คาดฝันแก่ผู้คนเหล่านั้นนั่นเองครับ ซึ่งร้านของเรานะครับก็จะมีพระเกตุรุ่นชีวิตแคล้วคลาดสำหรับแก้ปีชงเสริมปีชงให้โชคให้ลาภให้ความร่ำรวย ซึ่งพระเกตุนั้นจะมีขนาดห้อยคอที่ออกแบบสวยที่สุด ขนาดเหมาะในการห้อยคอที่สุด มีเนื้อทองแดง เนื้อชินตะกัว สองเนื้อนี้ครับเป็นเนื้อที่การันตีจากเกจิอาจารย์ผู้เสกวัตถุมงคลว่าการอธิษฐานจิตการเสกเนื้อโลหะนั้นจะมีพลังมากกว่าเนื้ออื่นครับ พระเกตุรุ่นชีวิตแคล้วคลาดแก้ปีชง เสริมปีชงให้รวย เนื้อทองแดงรมดำ ความเชื่อ ผู้ที่ห้อยบูชาพระเกตุนั้นมักจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำครับ มีพลังที่ลึกลับคอยช่วยเหลือ ทำให้รอดพ้นจากอันตรายได้อย่างอัศจรรย์ แก้และกันปีชงได้ผลดีนัก เมื่อบูชาแล้วผู้ที่บูชาจะมีความมั่นคงในด้านฐานะการเงินทรัพย์สมบัติต่างๆ จะมีความมั่นคง มีกินมีใช้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง สิ่งใดที่ขาดก็จะถูกเติมเต็มอย่างไม่คาดฝันครับ และก็จะช่วยให้มีความมั่นคงในการดำเนินชีวิต ซึ่งผู้ที่บูชาพระเกตุนะครับ ก็ต้องหมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศลถวายแก่พระเกตุอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาพระเกตุนะครับ ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายังลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือถ้าหากว่าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะติดต่อเราผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับ ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วย เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ สวัสดีครับ